สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ และวันนี้เราไม่อยู่กับเกม Nft นะ เราอยู่กับแพลตฟอร์มที่จะเอื้อต่อการเล่น Nft ของเราครับ นั่นก็คือ TofuNft เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเจ้า Nft ของเราจากตัวเกมนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครในตัวเกม อุปกรณ์ต่างๆ และซื้อขายแลกเปลี่ยนด้วยเหรียญ บี เอ็น บี Ethereum หรือว่า Matic ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เหรียญเกมแล้วนะ เดี๋ยวรายละเอียด detail ของเจ้า Tofu จะเป็นอย่างไร เราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวตัวแพลตฟอร์มเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิกเพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนเกม Nft การพูดคุยเรื่องเกมต่างๆครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูในคลิปย้อนหลังเกี่ยวกับระบบสมาชิกได้ครับ TofuNft คืออะไรครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนเจ้า OpenSea เนี่ยแหละครับ ที่คุณจะไปซื้อขายแลกเปลี่ยนตัว Nft หรือเป็นภาพต่างๆนะในเว็บไซต์นั้นครับ Tofu ก็เช่นเดียวกันครับ แต่ Tofu เนี่ยเขาไปเจาะในระบบของเกมครับ ในระบบเกมนะ ข้อดีของ Tofu คืออะไรครับ ทำไมเราต้องมาซื้อขายแลกเปลี่ยนใน Tofu เพราะว่าบางเกมยังไม่เปิดครับ อย่างเช่นตัวเกมของเนี่ยฮะ Fishing Town นะ ใครที่เข้าไปแย่งชิงซื้อขายเบ็ดตกปลาของเขานะครับ แล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนด้วยสกุลที่เขากำหนดให้ ในอนาคตถ้าหาก Marketplace ของตัวเกมเปิดจริงๆ อาจจะต้องถูกบังคับด้วยการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญในตัวเกมนั้นๆครับ หรือสกุลเหรียญโทเค็นประจำเกมครับ แต่ Tofu ไม่ใช่ฮะ Tofu คุณสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนผ่านเหรียญ บี เอ็น บี อ่ะซึ่งเป็นเหรียญของเชนนั้นๆได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถลดความยุ่งยากสำหรับใครที่ไม่อยากแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญในเกม มีเหรียญ บี เอ็น บี อยู่แล้วสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือว่าเกมอื่นๆครับ อย่างเช่นเจ้า Crypto God นะ ซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้มิ้นตัวละครหรือตัวยานเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันก็สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็น บี เอ็น บี ได้เหมือนกันนะครับ เพราะเกมยังไม่เปิด ตลาดของเกมยังไม่เปิดครับ คุณสามารถมาซื้อขายแลกเปลี่ยนใน Tofu ได้ก่อน และ Tofu เป็นแพลตฟอร์มสัญชาติญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ White Paper เขาอีกทีหนึ่งครับ นอกจากที่เราจะเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนในตัวเกมแล้วครับ จุดเด่นของ Tofu อีกอย่างคุณสามารถมาเปลี่ยน chain ข้างบนนี้ได้นะ อย่างเช่นเกมใน chain ของ Matic หรือ Polygon ครับ คุณสามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยครับ และแน่นอนฮะ เมื่อเป็น chain ของ Polygon คุณสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนผ่านเหรียญเจ้า Matic ได้ครับ อย่างตัวนี้นะ บูรันตัวนี้นะครับ คุณสามารถมา bid เนี่ยเขามีระบบ auction แล้วก็ระบบ Fixed Price นะครับ ที่คุณจะมาซื้อขายในราคาที่กำหนดได้เลย แต่ตัวนี้เป็นประมูลนะครับ ก็เหลือเวลาอีก สองชั่วโมง สามนาทีนะ สามารถมา bid ได้นะครับ สำหรับใครที่ใช้ใน chain ของ Matic ก็ถือว่า Tofu เป็นอีกตัวหนึ่งที่ มีความยืดหยุ่นในการเล่นนะครับ แล้วเขาก็ดีลกับเกมหลากหลายเลย ซึ่งถ้าคุณมองจากข้างบนเนี่ย เป็นเกมในสัญชาติญี่ปุ่นแทบทั้งหมดครับ แทบทั้งหมดนะ แต่ถ้าใครที่เล่นใน chain ของ บี เอส ซี เป็นหลัก อย่างเช่นตัวผมเนี่ย ก็มาดูได้นะครับ หลากหลากหลายเกมที่เป็นเกมใน chain ของ บี เอส ซี ยังไม่เปิดตลาดซื้อขายมาแลกเปลี่ยนซื้อขายตรงนี้ได้นะครับ แต่ข้อควรระวัง ข้อควรระวังนะครับสำหรับบางเกมนะ เขาก็จะมีการล็อกนะครับ ไม่ให้การการซื้อขายในแพลตฟอร์มอย่าง Tofu หรือแพลตฟอร์มส่วนกลางนะ อย่างเช่นเจ้าเกม Yo Hero ใครที่ไปวางขายก่อนที่เขาจะเปิดระบบ Transfer ก็มันจะล็อกนะ ไม่สามารถไปเทรดกับในแพลตฟอร์มของเกมได้ ไม่อาจสามารถเอาไปเล่นเกมได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่วางขายก็ต้องระวังกันตรงนี้ด้วยว่าบางเกมเขาล็อกหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่า Tofu น่าจะไปดีลกับทางตัวเกมมาแล้วล่ะนะ วิธีการซื้อขายแลกเปลี่ยนถ้าคุณมีตัวเหรียญแล้วนะครับและอยากจะซื้อนะ คุณก็สามารถมาเลือกหรือมาค้นหาตัวเกมที่คุณต้องการได้นะครับ มาพิมพ์ตรงด้านบนนี้ได้เลยนะ อย่างอ่ะถ้าเกิดเป็น Fishing Town ใช่ไหมฮะ ก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาละว่าตัวเกมไหนมีวางจำหน่ายในตอนนั้นนะครับ อย่าง Crypto God เนี่ยคุณสามารถคลิกได้เลยเนาะแล้วก็มาเลือกดูตัวค่า status ต่างๆ ของก้อนนั้นๆนะครับ ก้อนพลังนั้นๆได้เนาะเขาจะบอกอยู่ฮะว่า rarity เท่าไหร่ view power อยู่เท่าไหร่ และราคาขายเท่าไหร่ครับนะคุณก็มาเลือกดูดีๆล่ะ เพราะมันจะมีทั้ง สอง ระบบนะ ทั้ง auction แล้วก็ fix price ครับ สามารถมา search หาได้ในแถบด้านบนตรงนี้เนาะ นอกจากการซื้อแบบ Fixed Price และ Auction นะครับ คุณสามารถ Buy Offer ได้ ก็คือเสนอราคาที่คุณอยากจะจ่ายครับ เข้าไปสู่ในตัวของ Nft ชิ้นนั้นๆครับ แล้วก็เนี่ยอย่างก้อนนี้นะครับ เขาจะกำหนดราคา ศูนย์จุดสองหกห้า ครับ ถ้าถ้าใครที่อยากจะซื้อต่ำกว่านั้น คุณสามารถเสนอไปได้ครับว่าคุณจะซื้อเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ถ้าเกิดเจ้าของที่เขาวางจำหน่ายเขาไม่พอใจราคา เขาจะมากด reject ครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะมากดปฏิเสธข้อเสนอของคุณครับ แต่ใครที่อยากจะซื้อเลย เหมือนระบบประมูลเนี่ยแหละฮะ สามารถกด buy now ตรงนี้ได้ครับ มันก็คือการซื้อ Nft ชิ้นนั้นทันทีเลยครับ ใครอยากจะทำการขายทำไงบ้างนะครับ ขึ้นไปมุมบนขวามือนะ ผมทำการล็อกอินตัว wallet ของผมกับกระเป๋าจากตัว Tofu เรียบร้อยครับ เข้าไปในหน้าของ My Nft ฮะ ระบบของตัวเกมจะไปจับดูเลยว่าคุณมี Nft อะไรบ้างนะครับ เนี่ยผมก็มี Nft อยู่เยอะนะ ผมก็ไปเปิดมาเล่นเกมหลายเกมนะครับอ่ะสมมุติ Dungeon Swap ตัวโล่ตัวนี้นะครับ ถ้าผมอยากขายเนาะ ก็กดมาที่ตัว Nft ของผมครับ มันก็จะขึ้นมาละว่าตัวเนี้ยมาจากเกม Dungeon Swap นะครับ ชื่อของ Nft ชิ้นนั้นชื่ออะไรนะ Shield of the Tree Fox นะครับ อยากขายเป็นแบบไหน Fixed Price หรือว่า Auction ครับสมมุติผมจะขายแบบ Fixed Price นะ ก็สามารถกดเข้ามาครับ ตัวเกมจะบอกว่าให้เรากำหนดราคาเป็น บี เอ็น บี ก็สามารถกดมาได้เลยนะครับ ว่าคุณอยากตั้งราคาแบบไหนนะ แล้วก็ทำการ start listing ครับ แต่ถ้าเป็น auction มันจะให้เรากำหนดระยะเวลามาด้วยครับ ว่าระยะเวลาที่เราอยากจะขาย หนึ่ง วัน สาม วัน หรือว่า ห้า วันครับ ค่าธรรมเนียมก็จะถูกกำหนดเอาไว้ทางด้านขวามือนะครับ อย่างเงี้ย Tofu ก็จะแปลค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ละ แล้วก็ bidder to bidder อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้า fix price ก็เสียแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ Tofu ครับ ค่าธรรมเนียมถ้าใครได้เล่นหลากหลายเกมนะ ระบบ Marketplace ของทางเกม ก็เสียประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูในส่วนของ System Fee หรือค่าธรรมเนียมเลยครับ ที่กำหนดไว้ในตัว White Paper ของทาง Tofu ครับ ตัวนี้นะเขาบอกว่า วี ไอ พี ศูนย์ครับ คือใครที่เริ่มต้นเข้ามาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนใน Tofu จะเริ่มต้นด้วย วี ไอ พี ศูนย์นะครับ คุณจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ถ้าคุณขึ้นระดับ วี ไอ พี หนึ่ง ก็คือมี Trading Volume ระดับ บี เอ็น บี ตั้งแต่ ห้า บี เอ็น บี ขึ้นไปครับ คุณจะเสียค่าธรรมเนียม Fee Rate ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ และถ้าระดับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ วี ไอ พี สอง เสียที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วี ไอ พี ห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หมายความว่ายิ่งคุณเทรดมากเท่าไหร่ครับ คุณมีสิทธิ์จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมมากขึ้นเท่านั้นฮะ แต่อย่าลืมนะคำเตือนนะ บางเกมก็จะห้ามในการ transfer ในแพลตฟอร์มแบบนี้เหมือนกันนะครับ คุณต้องไปรอดูก่อนนะ ว่าเกมนั้นอนุญาตหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า Tofu น่าจะดีลในหลากหลายตัวเกมละ ไม่งั้นจะมาซื้อขายแลกเปลี่ยนไม่ได้ แต่เพื่อความปลอดภัยก็เช็คดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ คุณจะเห็นว่ามีเกมใหม่ๆมากมายนะครับ ที่เพิ่งเปิดการซื้อขายแลกเปลี่ยน Nft มาดีลกับ Tofu ในตรงนี้นะ ก็อีกส่วนหนึ่งครับ ปัจจุบันมี AirDrop Campaign ครับ Tofu X Nft Plus ครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกมจากทางด้านญี่ปุ่นครับ Japanese Blockchain Game ทั้งหมด ห้า ตัว ห้า เกมตรงนี้นะครับ เป็น AirDrop ก็คือว่าใครที่ไป Register นะสำหรับ ห้า เกมตรงนี้นะครับ และใส่ Invite Code ว่า Tofu Nft คุณสามารถลุ้นรับตัว AirDrop ครับจากทั้ง ห้า เกมได้เลย แยกเป็นตัวเกมนะครับ ซึ่งจะแยก ห้าร้อย แคมเปญ Nft แยกเป็น ห้า เกมครับ รวมๆแล้วก็คือ สองพันห้าร้อย รางวัลนั่นเองครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทางเกมได้จากด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวข้อมูล Tofu ตรงนี้ไว้ให้นะครับ ก็เกมส่วนใหญ่จะเป็นเกมแบบญี่ปุ่นละ ผมยังหาวิธี Register ไม่ได้นะ ใครที่สนใจเข้าไปร่วมชิงชัยชิงโชค ก็เข้าไปดูหาวิธีกันนะครับ ผมยังหาไม่ได้แหละว่าจะต้องไป Register เจ้า Tofu ตรงไหนครับ แต่แน่นอนฮะมันเป็นเกมแบบญี่ปุ่น แล้วก็ญี่ปุ่นเรารู้กันอยู่แล้วล่ะว่าตลาดเกมเขากว้างแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจละว่า Tofu จะช่วย run วงการ Nft เกมของญี่ปุ่นได้ขนาดไหนครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับแพลตฟอร์มการซื้อขายแลกเปลี่ยน Nft สำหรับ Tofu นะครับ เพราะมีหลายๆคนสอบถามกันมามากเลยนะครับสำหรับเกมเด้า Dragon Knight ที่ผมเพิ่งรีวิวไปเนาะว่าทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนใน Tofu ได้ไหมนะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันนะ ปัจจุบัน Dragon Knight ตลาดกลางของเขา Marketplace ก็เปิดเรียบร้อยนะครับ ใช้ ดี เค เหรียญหลักในเกมทำการซื้อขายนะ แต่ถ้า Tofu คุณสามารถซื้อได้ด้วย บี เอ็น บี ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ